ด่านอะไรไม่รู้แต่ช่างลอยๆช่างแบบไหนไม่รู้พี่ เก็บแล้ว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  เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว ได้คงได้อยู่เยอะมั้งพี่ คงได้เยอะมั้ง ไปแล้วไปแล้ว7512ไปแล้ว เก็บไวจัง อ้าวไปไวจัง กลับไวจังลูกพี่ คือกลับไวแท้มาเนี่ย กลับไวจังง้อ ไม่รอผมมาผมกำลังจะมาเนี่ยผมกำลังไปเอารถเนี่ย รอผมก่อนผมกำลังไปเอารถมา ผมกำลังจะมาเมื่อกี้ โอ้รอหน่อยหลายคันเลย โอ้ได้ไปเยอะมั้งเนี่ย คงเยอะน่าดู
ตามสบายครับ
ตามสบายตามสบาย
ตามสบายครับตามสบาย
ผมไม่อนุญาตผมไม่ให้ถ่ายผมนะผมไม่ให้ถ่ายนะผมไม่อนุญาตนะ ผมไม่อนุญาตนะถ่ายผมทำไม
ครับครับ
เปิดดูห้ามลบเลยลบลบ
ทำไมล่ะลบทำไม
เอ้าผมไม่อนุญาต
เรื่องของคุณเนี่ยครับ
เอาถ่ายผมทำไม
ไป ผมไม่ให้คุณถ่าย
ผมประชาชน
ไปครับ
เอาประชาชนมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์เปล่าถามหน่อยประชาชนมีสิทธิ์เปล่า
ตามสบายถ่ายตามสบาย
ผมดูขอดูผมขอดูรูป
รูปอะไร
เอาถ่ายผมเมื่อกี้
ไม่พี่ถ่ายตามสบายเลย
ไม่เขาถ่ายผมในโทรศัพท์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ไงผมไม่อนุมัติผมไม่อนุญาต
เพราะว่าเดี๋ยวคุณไปลงอ่ะเดี๋ยวมันมีหลักฐานอยู่ไม่เป็นไร
ผมใครไปลงกันแน่โธ่ ไปไปรีบไปไป ไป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 ประชาชนเกลียดขี้หน้าหมดแล้วไป
นะครับ
ไป ไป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 
ตามสบายนะครับ
เรื่องของกู ไป ไปเลย ตั้งนั่นแหละ